ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาทั้งบ้านเด้อค่ะโอปอพารวย ค่ะมาตามพ่อนั่นใน เอฟ ซี เนาะค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดหลังจากไปขอปู่มา เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อค่ะก็สิได้ไปฟังพ่อนั่นนำกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงต่ำกว่า สิบแปดค่ะมีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนาะค่ะ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อนั่นครับอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอ้ย
แล้วเราบอกพ่อ
นึกว่าหยังยังม่อมๆอยู่นี่
<laughs> ยังเหงามุม
<laughs>
อันสามเขาอยู่เขาเจ้าก็มาเอื้อน
เออ
มาไปแก้รถไปหาหมอให้แนวซั่น
โอ้
โอ้
มันเป็นหยังเหรอว่าซั่น
โอ้ รถ
รถพัง
รถเขาโรงพยาบาล
อันมันอันมันนอกว่าซั่น
โอ้
เครื่องเนาะ
มันเป็นหยัง
เออ
มันเมาเหล้าบ่ว่าซั่น
<laughs>
มันเครื่องเบิดแล้วมันก็นอกตัว
เออ
โอ
โอ้ย้
ย
ขี่ขี่จนบ่เบิ่งน้ำมันเครื่องอืมลืมเปลี่ยนล่ะครับสามปีบ่ได้เปลี่ยน
น่าหลาย แต่ว่าฝันวันนี้วัน
ว่าแล้ว อืม
ฟ้าเรียกฝันเห็นแตะเข่าไหมเรียกมันสิบ่เข่าอยู่บ่ว่าซั่นนี่
เออ ฝันเห็นเขาได้ออกแก้เขาขึ้นบัดเล่าบ่
บ่ ฝันว่าได้ตีเข่าอยู่นี่
โอ
พี่น้องมาซอยตีว่าซั่นแต่ว่าอันเฮ็ดไม่อัน
้ เออ
ไม่ตีเข่าต่อกันไหม
เออ
ต่อกันยกขึ้นพร้อมกัน
เออเออเออ
แล้วก็ฟาดลงพร้อมกัน
โอ
เป็น้สิบพุ่นน่ะยกขึ้นพร้อมกันแต่ว่าข้างนึงมีจักสิแม่นห้าคน
โอ้ อืม
ส่วนหนึ่งน่ะ
อืมอืม
ก็ยกทุ่มนี้ยกขึ้นฟาดลงแล้วยกขึ้นทางนี้ก็ตีลงแล้วก็เปลี่ยนกันยกนะ
เออ เออเออเออสลับกัน
สลับกัน
เออ
โอ้ยฟันเห็นเขามันก็มีอยู่หรอกเรียกเก่าก็ได้ว่าซั่นแต่ว่า
อืม
เรียกก็สิเขาคือกันบ่ว่าซั่นเนาะคันฟันเห็นเขา
อื มอืม ไปไปขอปูเหรอบ่เฮ็ดจังได
นั่นเนี่ยเอาไปขอมามื้อนึงนะ
ขอมาเอาเอาเลขธูปไปขอปูอืม
เอาเลขธูปไปจุดแล้วก็บอกเล่าว่าไปบอกให้เด้อว่าซั่นเนาะไปแก้ให้ได้แก้ตัวแน่ว่าซั่นแก้สิเฮ็ดตั้งแต่เพราะ
อ๋อ เออ
ความหน้าความหลังไรว่าซั่นเนาะเดี๋ยวก็หลุด
เออ
ลงเดี๋ยวก็ขึ้นว่าซั่นเนาะ
เออ
ตรงตรงนี้เทียนเนี่ยเป็นหยังบ่อยากได้บ่เฮียนใหม่ว่าซั่นเนาะ
เออ เออ
เพิ่นอยากสร้างเฮียนใหม่ซอยอยู่นี่บ่อยากเฮ็ดบ่อยากอยู่บ่อยากเศร้าบ่
เออ
จักหน่อยงัวมาชนนี่บ่มีบ่อยู่เด้ว่าซั่นเนาะ
อืมแม่นนะคะ
พ่อใหญ่นั่นเล่างัวไป ผูกไว้ไกลมันไปห้านแบบเนี้ย
เออ
เมื่อนั้นลงไปพอดีเดี๋ยวอยู่มินๆได้จับเสียนขึ้น
เออ
กระทั่นเรียบร้อย
อืม
เออ งัวหะ
หวยง่วนไปสีเนาะไปสู้เนาะอันห้านนั่นว่างไว้ซื่นบ่
<laughs> เออเออเออ มันขั้นมันเป็นหะเอา
ห้าน หัวมันก็ดากต่ำล้นแล้ว
กันถือหลายๆเฮ็ดศาลให้เพิ่นใหญ่ๆเนาะ
<laughs> อืม อืม
ก็ยังว่า
แม่นอีหลีอยู่
บ่อยากได้เฮียนใหม่บ่สิเอาบักเหลี่ยมยุบยุบพุ่นว่าซั่นแล้ว
อืม เออ
เอาหลังใหญ่ๆเนาะพ่อ
ห่วยหลังใหญ่ๆพุ่นแล้วเพิ่นอยากช่วยหลายคนอยู่เนาะ
เออ
พ่อฝันอีกฝันหยังบ่ตั้งแต่เลขออก
ก็ฝันตั้งแต่พุ่นละ
อืม
รอบ
กลับมาฝันเห็นเขานี่ละ
อืม
รอบพุ่นฝันว่าจังใดก็ค่ะพ่อ
ได้ได้ได้แก้เขาเขาบ้านติคือจั่งใด
บ่ได้เจตีอยู่เนี่ย
อืม
คือยังคนมาซอยมือที่แรกฝันว่าเป็นงานหยังบุหลายหลายคนน่ะ
อืม อืม
มาซอยงานบุ่มบำบำน้ำมัน
อืม
คันว่างานแต่งงานกับบ่แม่นเฮ้ยมันงานอีหยังอยู่นี่หูเมียกันมาห่วยเขามาจัดงานศพกูบ่ว่าซั่นคิดว่าเด้
<laughs>
บ่มันกูสิตายบ่ก็ยังมีคนมาซอยงานกระโดกกระเดียแท้ว่าซั่น
เออ
วุ่นวุ่นอยู่
อืม
หูเมียขึ้นมาก็เลยว่าโอ้กูฝันตัวนี่ว่าซั่น
เออบ่ได้แต่ความฝันเจ้าของ
เป็นงานเลี้ยงก็ได้
อืม งานหยังก็ได้ขอ
เนาะ
แล้วบัดนี้มื้อมื้อขึ้นว่านขึ้นก่อนก็มาฝันว่าได้ตีเขานี่เขาเจ้ามาซอยตีเขา
ให้มีจัดงาน อืม อืม
กับยายไม่แก่ความฝันให้ฟังว่างูขาบมือเรานี่
โอ้
ขาบจะไว้เองเสีย เรานอนอยู่จังซี่
เออ
มาขาบมือเรา ขางนี้เราเอาเขาไม่กิน
อืม
จับเขามามาให้กิน
เออ
ก็ไม่ให้งูกิน
ไม่งูกิน
โอ
เออ
้
กินอิ่มแล้วก็เรื่อยนี้เลย
อืม
อืม
เอ้า สิว่าจั่งใดเนาะก็เก้าหาแล้วเก้าสี่เก้าหาแล้วว่าซั่นเนาะ
โอ้ อืม
คันฝันเห็นจังซั่นว่าซั่นเนาะงูก็เจ็ดว่าซั่นเนาะ
เออ
เออเขามันก็เก้าว่าซั่นเนาะแก้วก็สี่ว่าซั่นเนาะ
อืม เออ
อ่าก็แล้วแต่สิคิดเอาดอกว่า โพดแต่ว่าผมตีงูเป็นเจ็ดน้อยใหญ่ก็สร้าง
ติ
สิว่าเจ็ดห้า
ที่แรกว่าสิมากินปลาว่าซั่นเราว่านะ
เออ
อืม
ยายบ่เคยฝันนี่เราโดนนี่เดียวค่อยฝันเท่านั้น
เออ
อืม
มาเห็นมือแล้วกินมือเลย
มันสิมากินปลาอยู่หนองว่าซั่นปลามีแต่ปลาดุกว่าซั่นเอ้าปลากระแปดอีกว่าซั่นเนาะ
อืม อืม เออ อืม แต่บ่มันแต่บ่กินปลามันมากินมือนั่นบ่
บ่กินปลา
มากินมือ
เห็นยายแล้วเลี้อยมาแล้วมาขาบมือเราไว้จังซี่
เออ
ขาบไว้จังซี่
อืม
เพราะว่าเรานอนไง เดมือไปจังซี่
อืม อืม อืม
ครั้งนี้เราเลยว่าเอาเขามาให้แน่เสียงูกิน
อืม
เราก็โจเอาเขามาใส่มาใส่มาใส่ให้กิน
อืม
กินแล้วว่างมือเราก็ไปเลย
อืม
ทั้งว่า
เขา
มันสิตีหยังยากว่าซั่นดอกว่าเขามัน
อืม
พ่อตีตัวใดอืม
ก็เก้า
เขาก็เก้า
เขาก็เก้างูก็เจ็ด
เออ
เจ้าก็น้ำสี่ว่าซั่นดอก
เก้าเจ็ดห้า
เออ เอามือมือบ่เอาบ่
เจ็ดสี่เจ็ดห้าว่าซั่นดอก
เออ มือมือเป็นหาแล้ว
เอาก็เจ็ดห้า
เออคือมันคาบสี่นิ้วบ่
เก้าห้าคาบเบิดเนี่ย
คาบเบิดเลย
คาบมันเสีย
อืม
เจ็ดห้าเก้าห้า
อืม ผมตีไปจั่งสั้น
เก้าเจ็ดห้า
อืม
กะอันนี้ผมก็บ่ได้ตีฮอดสามโต
เจ็ดห้า
โอ้
เจ็ดห้าก็เก้าห้า
อืม
บัดนี้ปู่เพิ่นมาบอกไปค่ะพ่อ
เอาเพิ่นมาบอกมื้อนั้น
ว่าจังใดค่ะ
เด้อ
อืม
สอง เก้า สอง หนึ่งสี่ห้า หกตัวเลย
โอ้ งวดนี้คือมาแปลกแต่พ่อ
สองเก้าสองหนึ่งเนี่ยก็ หนึ่ง
สองเก้าสอง หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
สองเก้าสอง
หนึ่งเอ้าหกตัวด้วยตัวนี้ไหม่
หนึ่ง สี ห้าป้าดรางวัลที่หนึ่ง
นั่นแหละ
อืม
เต็มเต็มเลยหัน
เลขปู
อืม
จำได้ตลอด
เลยบ่ค่ะนี่
เออ
ป้าดพ่อคือจำได้ปะ
อืม
มือเบิกทรัพย์มั่งวันนั้นบ่บ่หันเว้าสู่ฟังซื่อเด้
อืม
ฝันได้แล้วหันแต่หันบ่หันบอกซื่อบ่หันเว้า
โอ้
ถ้าเอาเลาะใกล้ๆสุดท้ายเสียงเจ้าของเสียงอยู่
สองเก้าสองหนึ่งสี่ห้า
นั่นล่ะ
โอ้เพิ่นให้รางวัลที่หนึ่ง
ว้าตัว
จักสิซับตัวใดจักสิถือหรือบ่ถือก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกจั่งซั้นนี่ดิ
อืม
อืม
สองเก้าสองหนึ่งสี่ห้าว่าซั่น
อืมบาดนี้ปูให้รางวัลที่หนึ่งปูศูนย์แล้ว
อืม
ปูเสียเอาสารใหญ่ๆ
อืม แม่นแล้ว
อืม
อืม พูด
หาซื้อได้แล้วบ่พ่อนี่ไปซื้อไป
บ่ทันได้
หืม
บ่ทันได้
มันมีบ่มีบ่
บ่มีอยู่บ้านแดงบ่มี
โอ้ยเอฟ
อืม
ซี หาได้ดึงไว้จักใบในเด้อสองเก้าสองหนึ่งสี่ห้ารางวัลที่หนึ่ง
อืม
อืม
เอฟ ซี เอ้ยบาทนี่
คันเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้
อืม
พอดีใจเอง ฮอดบ่เขียนไว้นะ
เขียนไว้เลยจำแม่นปะนะ
จำเอา จำเอา
อืม
แต่ดำหน้าก็ยังคิดเห็นตัวเลขมองมองอยู่เนาะ
เนี่ยอืมป้าตัวคือจับแม่นจำได้เนาะครับเนาะ
<laughs>
แต่ว่ายังมีความจำเพิ่นยังความจำเป็นเลิศอยู่
นั่นล่ะ อันบอกก็บอกมันเบิดเบิดแน่ผมว่านะบอกให้มันสี่หาโตได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยังสิสร้างเฮือนให้ซื้อเครื่องบินให้ว่าซั่นดอก
อืม อืม
ซื้อรถไฟให้ว่าซั่นบ่อยากได้บ่ว่าซั่น
เออ อืม
เฮือนที่เฮ็ดให้เหลี่ยมยุบยุบตัว ฟ้าเหลี่ยมย่ำได้มันเลียงอลัมว่าซั่น้
โอ เลยมาบอกเลย
มือลงไปจุดธูป
เออเออ
จุดธูปได้ตัวใดค่ะ
จุดธูปก็ได้ตัวนั้นล่ะเก้าศูนย์เก้าน่ะ
เก้าเลขธูป
เลขอันเลขธูป เลขธูปก็ตั้งหาก แต่ว่าอย่าลืมว่า เก้าก็เป็นหก ศูนย์ก็เป็นหนึ่งเท่านั้นล่ะ
อืม
ให้เขาเจ้าตัดซื้อเอาเอง
ครับ
ปาดงวดนี้ปูตาให้รางวัลที่หนึ่ง
เฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องตัดดอก
อืม ปูตาปูดำเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี
บ่เคยบอกแบบนี้จักเทื่อบ่พ่อ
อืมบ่บ่เคยฮอดหกตัวปานนี้จักเทื่อ
มีครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนี่
อืม
แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใด จักสิเข้ารึสิออกจักสิขึ้นจักสิลงบ่รู้
อืม ก็เพิ่นเพิ่งบอกครั้งแรก รางวัล
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
รางวัลที่หนึ่งครั้งแรก
สองเก้าสองหนึ่งสี่ห้าค่ะ
นี่นี่แต่ผมมาคิดว่า ผมมาคิดว่าอันเลข เลขเก้านี่มันก็หันหัวขึ้นได้จังซี้นะ
เออเออเออหันหัว ซับเอาเด้อ เอฟ ซี พอนั่นบอกให้ซับเอานะครับเนาะอืม
ปู่ให้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
จะให้ได้บอกว่าอันเทั้งบนเทั้งล่างดิ
เออ
ซื้อเอาเองเนาะ
มันซื้อเอาเองรวดอืม
ซื้อเอาเอง
<laughs> มากบนซื้อบน
เรียกล่างบ่อย่าว่า
เออ
บนบ่ล่างใส่กันรวด
เออ
เทั้งบนเทั้งล่าง
อืม
โตดพร้อมพุ่น
เอา เออเอามันมุนอุ้ยปุ้ยเราไปดิ อย่าให้มันหลอดบ่
ว้ายโตดไว้ออกอยู่ทางหน้าก็ได้ตัวทางหลังก็ได้อยู่กลางก็ได้ตัวกันโตด
เออ เนียนอีดีนเด้ออืม
ซื้อคันซื้อขี้ไล่หลายมันก็บ่ฮอด
อืม
เพิ่นให้คักเรื่องงวดนี่พ่อ หาซื้อมันได้เด้อพ่อเด้อเพื่อได้
จักสิซ้ำใดแล้ว
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
อืมเอา
ห้วย
คุณ
เมียน
คัน
อันเจ็ดห้า
อีดีเด้
คัน
เก้าห้านี่คุณยายฝันเด้อพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
อืม
คันนั้น พ่อไว้คันเบิกซิบเบิกทรัพย์ไปหาอันอยู่เห็นอยู่ไสก็เอามาหาจากใบนี้หั่นนะ
โอ้ครับผมครับครับ
ถ้ามันตรงจังซั่นน่ะ
ครับมันตรงตัวนี้ติ
มันมันบ่ตรงก็บ่เป็นหยังแต่ว่าให้มัน
อืม
ไอ้ใกล้เคียงจังซี่ก็บ่เป็นหยัง้มาหาผมจะไหวแน่
โอ เออ
เดี๋ยวสิไปหาให้ค่ะ
เพราะว่าอยู่นี่ผมไปเมืองแล้วบ่มี
เออเออมันคามีน้ำทางน้ำหยังเนาะถ้าเห็นก็เอาไว้แน่
หาไปมาทางอื่นอำเภออื่นจังซี่นะ
อืม เอาแตาตัวท้ายอันไว้นี่เพียงหนึ่งสี่ห้านี่เพียง มันสิบ่ได้บ่ได้
จักแล้ว
หกตัวนี่มันหาบ่มีเด้
จักแล้ว
เนี่ยเพิ่นหาหกตัวน่ะเพิ่นสิหาหก
เออ หาหกตัว
อืม
ตัวนี่ค่ะพ่อ
อืมหาหกตัว
หา หาบ่ได้ก็ต้อง
เออ
เอาใกล้เคียงเขา
เอาไก่เคียงเอา อืม
แต่ว่าสามตัวหลังนี่ก็
อืม
ก็เบิ่งเอารถ
อืมหนึ่งสี่ห้านี่งามมาเด้ กลับเอาตัวเนาะห้าสี่หนึ่งตัว
ก็ก็บ่ฮู้นะ
เออก็บ่ฮู้แล้วเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจาก
ผมก็บ่ได้ฟันธงปานนั้น
แม่น
พ่ออนันต์เนาะค่ะท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เขา ก็ยัง
subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ
มา
เอางวดนี้ปู่ตาให้รางวัลที่หนึ่งท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเป็นแนวทางค่ะจังได้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านค่ะ
นำมันหลด